HQ-22 เป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลางถึงไกลที่ก้าวหน้าที่สุดของจีนในปัจจุบัน พัฒนาขึ้นเพื่อต่อยอดจากระบบ HQ-12 รุ่นก่อนหน้า HQ-22 คือผลลัพธ์ของแนวคิดป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องของจีน โดยเน้นไปที่การป้องกันแบบเป็นชั้นๆ การเพิ่มระยะยิงการปรับปรุงระบบนำวิถีและความสามารถในการต้านทานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะมีความคล้ายคลึงกับระบบ Buk-M สอง ของรัสเซียแต่แท้จริงแล้ว HQ-22 คือการพัฒนาแบบจีนโดยแท้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการปรับยุทธศาสตร์ของจีนที่เน้นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการและเชื่อมต่อเครือข่าย รองรับการรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศรูปแบบหลากหลาย ทั้งอากาศยานขีปนาวุธร่อนโดรนและแม้แต่ขีปนาวุธวิถีโค้งบางประเภท การพัฒนาระบบ HQ-22 เกิดจากความต้องการของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน พี แอล เอ ที่ต้องการระบบซึ่งสามารถครอบคลุมช่องว่างระหว่างระบบป้องกันภัยระยะไกล เช่น HQ-6 และ HQ-7 กับระบบพิสัยไกลอย่าง HQ-9 เนื่องจากภัยคุกคามจากอาวุธปล่อยนำวิถีที่ยิงจากระยะไกล และอากาศยานล่องหนมีมากขึ้น พี แอล เอ จึงต้องการระบบที่มีระยะยิงมากกว่า HQ-12 แต่ยังคงคล่องตัวและต้นทุนไม่สูง HQ-22 จึงถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างสมบูรณ์ ด้วยการผสานระยะยิงที่ไกลขึ้นเทคโนโลยีนำวิถีทันสมัยและความสามารถในการเคลื่อนที่สูงเข้าไว้ด้วยกัน HQ-22 ปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกในงานแสดงซูไห่แอร์โชว์ปี สองพันสิบหก ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากนานาประเทศ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นระบบนี้ถูกนำมาใช้งานจริงอย่างแพร่หลายในกองทัพบกของจีน ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของจีนในการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพและผลิตได้เองภายในประเทศ ตัวขีปนาวุธของ HQ-22 ยิงจากแท่นยิงแนวตั้งบนรถขนส่งติดตั้งยิง เทล แบบล้อยาง แปดคูณแปด โดยรถเทลหนึ่งคันสามารถติดตั้งตู้ยิงได้ สี่ ท่อภายในบรรจุขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งที่สามารถยิงได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและเป้าหมาย ทำให้ระบบนี้อยู่ในระดับพิสัยไกลอย่างแท้จริง และมีความสำคัญในแง่ยุทธศาสตร์สำหรับการป้องกันและขัดขวางการเข้าถึงพื้นที่สำคัญของจีน หนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของ HQ ยี่สิบสอง คือระบบนำวิถีโดยต่างจาก HQ เก้า ซึ่งใช้ระบบเรดาร์นำวิถีเชิงรุกในระยะสุดท้าย HQ ยี่สิบสอง ใช้การนำวิถีด้วยเรดาร์กึ่งเชิงรุก หรือบางกรณีอาจใช้การควบคุมด้วยคำสั่งวิทยุ ทำให้ระบบมีความทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น และสามารถโจมตีเป้าหมายที่หลบหลีกหรือมีความคล่องตัวสูงได้ ระบบเรดาร์ควบคุมคือเรดาร์ phased array อเนกประสงค์ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน แม้ในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน หนึ่ง ชุดปฏิบัติการ HQ ยี่สิบสอง ประกอบด้วยรถเทล ระบบเรดาร์ ยานบัญชาการและระบบสนับสนุนอื่นๆ เรดาร์ที่ใช้มักเป็นแบบ Type สามร้อยห้า บี หรือรุ่นใกล้เคียงซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะมากกว่า สามร้อย กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน โดยสามารถยิงขีปนาวุธได้สูงสุด สิบสอง นัดต่อเนื่องภายในระยะเวลาอันสั้น จึงสามารถตอบโต้การโจมตีแบบฝูงบินหรือจากหลายทิศทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธของ HQ ยี่สิบสอง มีความยาวประมาณ เจ็ด เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร ใช้เครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งที่ให้ความเร็วสูงและความคล่องตัวในการบิน เมื่อลั่นไกแล้วขีปนาวุธจะบินตามวิถีกลางที่ควบคุมโดยเรดาร์ภาคพื้นหรือคำสั่งวิทยุ จากนั้นจะเข้าสู่ระยะสุดท้ายด้วยการนำวิถีแบบเรดาร์กึ่งเชิงรุก เพื่อโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ หัวรบเป็นแบบแรงระเบิดและสะเก็ดระเบิด ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มโอกาสการสังหารเป้าหมายอย่างสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเร็วสูง หรือขีปนาวุธร่อน HQ ยี่สิบสอง มีจุดเด่นด้านความคล่องตัวรถเทลที่ติดตั้งขีปนาวุธถูกสร้างบนแชสซีล้อยาง แปดคูณแปด ที่มีความคล่องตัวสูงสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศทุรกันดารได้ และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ทำให้เหมาะสมกับการใช้งานในสนามรบที่มีความเข้มข้นสูง ระบบสามารถปอรับใช้ในแนวหน้าหรือถอยร่นไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆได้ทันที ตามหลักยุทธศาสตร์ พี แอล เอ วางระบบ HQ ยี่สิบสอง ไว้ในตำแหน่งตรงกลางของระบบป้องกันแบบเป็นชั้นๆ ทำงานร่วมกับระบบพิสัยใกล้อย่าง HQ หก และ HQ เจ็ด รวมถึงระบบพิสัยไกลอย่าง HQ เก้า เพื่อสร้างชั้นป้องกันที่ซ้อนทับกัน ลดช่องโหว่ในการป้องกันโดยมักนำมาใช้ป้องกันโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ หน่วยทหารยุทธศาสตร์และประชากรพลเรือนอีกทั้งยังสามารถให้การสนับสนุนแนวรบที่กำลังเคลื่อนที่ได้ จึงเป็นระบบที่มีความยืดหยุ่นทั้งในเชิงรับและรุก ในด้านการส่งออกจีนได้พัฒนาเวอร์ชั่นส่งออกชื่อว่า เอฟ เค สาม ซึ่งถูกนำไปขายให้แก่ประเทศเซอร์เบีย โดย เอฟ เค สาม มีคุณสมบัติลดหลั่นจากรุ่น HQ ยี่สิบสอง ที่ใช้ในจีนเช่นระยะยิงน้อยลงและระบบต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ลดระดับ แต่ยังคงเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูง คุ้มค่าและเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศในราคาที่เข้าถึงได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาอาวุธจากตะวันตกหรือรัสเซีย HQ ยี่สิบสอง เป็นผลผลิตจากแนวคิดที่จีนต้องการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างเต็มรูปแบบ แทนการพึ่งพาหรือเลียนแบบต่างชาติ พี แอล เอ ได้ทุ่มทุนวิจัยและพัฒนาจนได้ระบบที่มีคุณภาพสูง รองรับยุทธศาสตร์สงครามแบบข้อมูลสารสนเทศ ซึ่งเน้นการตัดสินใจที่รวดเร็ว และการแชร์ข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ระบบ HQ ยี่สิบสอง สามารถเชื่อมโยงแบบเครือข่ายกับระบบอื่น ๆ ของจีนได้อย่างลงตัวส่งเสริมความสามารถในการรับมือภัยคุกคามแบบผสมผสาน ในเชิงยุทธศาสตร์การติดตั้ง HQ ยี่สิบสอง ในพื้นที่สำคัญเช่นช่องแคบไต้หวันทะเลจีนใต้และชายแดนอินเดียยกระดับความสามารถของจีนในการบังคับใช้เขตห้ามบินในบริเวณที่มีข้อพิพาท และเป็นเครื่องยับยั้งไม่ให้ศัตรูรุกล้ำเขตน่านฟ้า ด้วยระยะยิงที่ครอบคลุมเป้าหมายก่อนเข้าสู่น่านฟ้าของจีน HQ ยี่สิบสอง จึงมีบทบาทสำคัญในการป้องปรามขณะที่ความคล่องตัวและเวลาตอบสนองที่รวดเร็วทำให้ระบบสามารถจัดวางและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ระบบ HQ ยี่สิบสอง ยังมีจุดแข็งด้านการต้านทานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้เทคโนโลยี อี ซี ซี เอ็ม เช่นการเปลี่ยนความถี่อัตโนมัติการประมวลผลสัญญาณเรดาร์ขั้นสูง และความสามารถในการแยกแยะเป้าหมายจริงกับเป้าลวง แม้จะไม่อาจกล่าวได้ว่า ปลอดภัยจากการรบกวนโดยสมบูรณ์ แต่ก็ถือว่าเป็นระบบที่ทนทานต่อสภาพแวดล้อมการสู้รบที่ซับซ้อนได้ดีเยี่ยม ในการฝึกยิงจริงและการจำลองการรบ HQ ยี่สิบสอง มีอัตราความแม่นยำในการทำลายเป้าหมายสูง สามารถโจมตีเป้าหมายที่บินต่ำตั้งแต่ระดับ ห้าสิบ เมตร ไปจนถึงเป้าหมายที่บินสูงถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ทำให้รองรับได้ทั้งขีปนาวุธร่อนและอากาศยานระดับสูง เวลาตอบสนองของระบบตั้งแต่ตรวจพบเป้าหมายจนยิงขีปนาวุธได้อยู่ที่ไม่เกิน สิบห้า วินาที ซึ่งเหมาะสมกับสถานการณ์การรบสมัยใหม่ที่ต้องการความรวดเร็ว แม้ HQ ยี่สิบสอง จะไม่เทียบเท่าระบบ HQ เก้า ในด้านพิสัยและพลังทำลายแต่ก็มีความคล่องตัวมากกว่าราคาต่ำกว่าและนำไปใช้ได้ในจำนวนมากกว่าจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการป้องกันภัยทางอากาศระดับยุทธวิธี และสร้างการป้องกันที่หนาแน่นระบบนี้สามารถกระจายติดตั้งในหลายพื้นที่ เพิ่มความยืดหยุ่นและลดช่องโหว่ในการป้องกันแบบรวมศูนย์ บางรายงานเปรียบเทียบ HQ ยี่สิบสอง กับระบบ Buk เอ็ม สาม ของรัสเซียซึ่งมีภารกิจใกล้เคียงกันอย่างไรก็ตาม HQ ยี่สิบสอง ได้เปรียบในด้านการต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และมีโครงสร้างบัญชาการที่ยืดหยุ่นกว่า ทำให้สามารถควบคุมผ่านระบบเครือข่ายและการควบคุมจากระยะไกลได้ดีขึ้น อีกทั้งยังผสานกับระบบดาวเทียมเบโดของจีนช่วยเสริมความแม่นยำและการรับรู้สถานการณ์ แม้ว่าการใช้ระบบนำวิถีแบบเรดาร์กึ่งเชิงรุกของ HQ ยี่สิบสอง จะถูกมองว่าล้าหลังกว่าระบบนำวิถีเรดาร์เชิงรุกแบบเต็มรูปแบบของตะวันตก แต่ก็มีข้อดีตรงที่ซ่อมบำรุงง่าย ฝึกเจ้าหน้าที่ได้เร็ว และมีความพร้อมใช้งานสูงระบบยังสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน จึงชดเชยข้อด้อยดังกล่าวได้ดี ในอนาคตมีแนวโน้มว่าระบบ HQ ยี่สิบสอง จะได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติมเช่นการติดตั้งหัวนำวิถีแบบ สอง โหมด Dual Mode Seeker การเพิ่มระยะยิง และการเชื่อมโยงกับ เอ ไอ เพื่อจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ซึ่งจะยกระดับความสามารถของระบบให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยสรุป HQ ยี่สิบสอง คือระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลางถึงไกลที่ทรงประสิทธิภาพ มีความเร็วความคล่องตัวและความสามารถในการป้องกันที่ครอบคลุมภัยคุกคามทางอากาศทุกรูปแบบ ระบบนี้สามารถติดตั้งได้ในจำนวนมาก เชื่อมโยงเครือข่ายกับระบบอื่น และเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของยุทธศาสตร์การป้องกันทางอากาศของจีน ในขณะที่จีนยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและขยายอิทธิพลทางการทหาร HQ ยี่สิบสอง จึงจะยังคงมีบทบาทสำคัญทั้งในสนามรบและเวทีโลกต่อไป